สปอนเซอร์ข่าวตัวพ่อโดย เอ็ม จี สาม มือ สอง ปี สองพันสิบแปด ราคาแสนหกโทรไปหาบังกิฟเลย ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก ห้า ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไปดูชุดช้างศึกสองเลของตชดสี่สามเจ็ด แล้วก็ชุดตะวันของสภ.หาดใหญ่ ไปจับร้านขายใบท่อม และก็ร้านขายน้ำท่อม แถวแถวควนลังหาดใหญ่ครับ และก็ขายบุหรี่เถื่อนด้วย ขายยาแก้ไอด้วย พร้อมเลยดูก่อนครับ
มีอะไรบ้างมีอะไรกี่อย่างเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ก็อยู่ในห้อง
มีมีอะไรบ้างน้อง มีอะไรกี่อย่างน้อง
มียาค่ะ
ยาได้น้อง
ยายาใช้น้ำท่อมเลย
ยาแก้ไอนี่น้อง
ค่ะ
มีบุหรี่ด้วย ย้อน หนึ่งสองสามสี่ม้วน เราไม่หยิบเลย เรานั่งเราขึ้นมาเจอทีหลัง มาสัก
กี่อย่างอ่ะกี่อย่าง
เอาส่งล่าง
ไม่ไม่พึ่ง
อนุป้าเด่น
ยาอะไรนี่
เป็นอะไรน้อง
น้
ก็คุณมาลงหนึ่ง
น้ำดิบกับน้ำส้มแล้วน้อง
น้ำน้ำดิบ
ซึ่งเราเป็นคนเอามาใช้
ใช่ไงแกเขามาส่งเช้า
บ้านการตรวจได้ดีว่ารับรองความสะอาดได้ไหมโอยงโอย
เขาว่าเขาเขา
เข้าใจแต่ว่าต้องเป็นคนได้น้องต้องรู้กระบวนการ
มันส้มตีเหรอ
ำชิมได้แต่
มันส้มเลย
วันวันอะไร ห้าร้อย เก็บกี่โมงอ่ะ
เก็บตีสิบ ตีสิบสี่ทุ่ม
ที่ทุ่มจากไปไหน
ไปเจ็ดโมงเช้าเลยสี่ทุ่ม
เหรอเจ็ดโมงเช้าถึงที่ทุ่มนู่นนะ
เจาะน้ำออก มา ที่ก็จับเกลือระพุ่ง มันไม่ใช่ยี่นี่น้อง
ไปกี่วันไปกี่วัน
ก็มายัง ลังไม่มีเลย พี่ยังยกอ่ะ ไม่นักตีพี่บอยเออ
คือร้านนี้ขายกันแบบไม่แคร์สังคมเลยครับ แถวนั้นนี่มีทั้งปอเนาะท่าใหญ่ทั้งมัสยิดควนลัง และก็มันกำลังจะกลายเป็นตลาดแล้วนะครับ หลังจากที่ถนนสร้างเสร็จทำเลดีเลย สวยเลยครับที่แถวนั้น คนขายของกันเยอะครับ โลตัสลงแล้วเซเว่นลงแล้วร้านยาร้านใดนี่มีหมดครับกำลังจะกลายเป็นเมืองแล้วครับ แต่ว่าไอ้ที่คนแถวนั้นดูแล้วนี่มันไม่ค่อยบายตาบายใจ ก็ที่มาขายน้ำท่อมนี่แหละครับ จัดให้แล้วนะครับตามนี้เลย และก็ที่พีคกว่านี้ก็คือร้านนี้เขาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยน้ำท่อมตอนเปิดร้านหัวเช้าๆครับ จะเอี้ยงนี่เห็นแล้วนี่หัวแตกเลยครับ
นุกะตะวันนั้นนุเจ้าตีพอได้กี่รัวเลยนุกวดนุแก่เดือนอยู่นุ
นะ
นุมากวดเจ้าตีนุปีนุ
อ๋อพวกเจ้าตีเอาเจ้าตี
มัน เห็นว่าเจเป็นเดือนอยู่
ว่ากันนี่มันมีแก้วแป๊กเดียวตังอยู่
ไม่แกบอกว่าแกตั้งทุกวัน
ถึงไง เออถึงถามอันนี้เลยแก้วไปเลยตังเนี่ยเขาชิมหมดถึงไงหนองจ้างนี่บอกว่าอ๋อไม่ที่ว่าง ตังไงเจ้าตี ถึงขวดเดียวเจ้าตีคือแบ่งอีกอีกไงมาถึงเป็นเดือนแล้วเลยขวดนั้นนะ
มันเป็นเดือนเรียนนี่แกบอก
ถึงตังเจ้าตีก็คือมาบอกเสีย